ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจาก Australian Museum แล้วนะครับ นี่เลย นี่ก็เป็นด้านหน้าของ Australian Museum นะครับ แล้วก็เข้าไปทางนั้นนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น Hyde Park นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปกันต่อนะครับ ไป museum กันอีกที่หนึ่งนะครับ คนเล่นรักบี้เขาเล่นรักบี้กันอยู่ กิจกรรมยามว่าง เดี๋ยวจะเดินผ่านสวนไฮพาร์คตรงนี้ เดินผ่านตามที่ Google บอก อันนี้ให้ดูนะครับ เออ ตรงนี้สวยดีนะเนี่ย เป็น slope ลงไปนะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น Sydney City Eye สวยไหม สวยเนาะ ด้านหน้าก็เป็น garden เป็นสวน ตรงนี้ก็เป็นโรเบิร์ตเบิร์น Memory ก็เป็นกวีชาวสกอต ตอนที่ผมไปสกอตแลนด์เนี่ยก็มีเป็นบ้านนะครับ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ดนตรีของคนนี้นะครับ ก็เป็นกวีแล้วนักแต่งเพลงนะ ก็คือคนที่แต่งเพลง Auld Lang Syne นั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็เดินมาถึง National Gallery of New South Wales แล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็เดินมาถึง Art Gallery of New South Wales แล้วนะครับ นี่เลย ที่มีรถบังอยู่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Art Gallery แล้วนะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ดังนะ ชื่อว่า Native on the Ouse River Van Diemen Land Van Diemen Land เนี่ยก็คือ Tasmania นั่นเองนะ Native ก็หมายถึงชาว Aborigine นั่นเองนะฮะ ก็คือคนพื้นเมืองนะนี่สวยงามมาก นี่จะเป็นต้นกำต้นยูคาลิปตัสนั่นเองเนาะ รูปธรรมชาติพวกนี้เขาก็มองเป็นรูปที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ เป็นรูปที่แสดงให้เห็นถึงภูมิทัศน์ของประเทศออสเตรเลียนะครับ เราเห็นมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะนะครับ นี่เลย จริงๆผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีรูปที่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะนี่สวยงามครับเป็นรูปว่าจะเห็นเกี่ยวกับชนบทของชาวออสเตรเลียนะครับ มีหมาดิงโก้ มีการเลี้ยงแกะ มีการเลี้ยงวัวนะ รูปนี้ก็เป็นรูปคนที่ทำเหมืองแร่นะครับ นี่ ก็คือคนที่ขุดทองนะ รูปการขุดทองเหมืองทองที่บาลาแลตนะครับ ซึ่งบาลาแลตเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่เป็นเหมืองทองใหญ่เลยนะครับ ที่รัฐวิกตอเรียนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องประวัติศาสตร์ยุโรปนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นรูปพระเอกเหมือนกันนะ ชื่อว่ารูปไซมอนกับอิฟิเจเนีย วาดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดสี่ นะ จริงๆก็มีรูปเล็กตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นฉบับล่างไหมไม่รู้นะ เหมือนกับว่าเป็นหญิงสาวที่กำลังนอนอยู่กับทาส แล้วก็ไซมอนเนี่ยก็มาเห็นเข้า แต่ว่าก็ต้องหักห้ามใจนะครับ ภาพพระเอกในห้องนี้นะ ก็คงจะเป็นรูปนี้ ชื่อว่าภาพราชินีชีบาเสด็จมาหากษัตริย์โซโลมอนนะครับ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวิกตอเรียโอลิมเปีย จุดเด่นของภาพเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมอาจจะต้องเป็นแบบกรีกโรมันหรือว่าเป็นแบบอาหรับโบราณนะครับ แต่คนวาดเนี่ยทำให้เป็นรูปลักษณะเหมือนกับสไตล์วิกตอเรียนะฮะ แล้วก็ดูถึงความร่ำรวย มีนกยูง มีสิงห์ แล้วก็แสดงถึงพลังของผู้หญิงนะครับ ใครที่รู้จักภาพนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสงครามนโปเลียนนะฮะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยไม่ใช่นโปเลียนนะ เป็นทหารของนโปเลียน เป็นทหารรับจ้างนะครับ ชาวฮังการี แล้วก็ไปรบในสมรภูมิที่รัสเซียนะฮะ เป็นรูปที่ใหญ่โต แล้วก็เป็นรูปพระเอกของห้องนี้เลยนะ ศิลปินเนี่ยต้องการแสดงให้เห็นถึงสีหน้าของทหารที่มีทั้งความกลัว ความกล้า โดยไม่รู้ว่าชะตากรรมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่จะเห็นว่าบนพื้นเนี่ยก็มีซากปืนซากหมวกเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นรูปวาดของออสเตรเลียนะครับ นี่ รูปนี้นะฮะ รูปนี้ก็เป็นรูปที่ มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะฮะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยรูปลักษณะเนี่ยจะมีเยอะเลยนะครับของออสเตรเลีย แล้วก็จะเป็นที่นิยมวาดเป็นยุคที่ ผู้คนเนี่ยมีการอพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะครับ แล้วก็คนผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า swagman ก็คือคนที่พายกระเป๋าเดินทางเตะๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำงานในรูปนี้ก็มี swagman กำลังก่อไฟนะครับ แล้วก็มีภรรยาแล้วก็ลูกอันนี้นะกำลังอพยพไปตามเมืองต่างๆ อีกหนึ่งรูปที่มีชื่อเสียงนะครับ ชื่อว่า Spring Float วาดเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ เป็นลักษณะภาพวาดเป็นยูโทเปียออสเตรเลีย เป็นภาพวาดในคตินิยมเมื่อผ่านสงครามมาเนี่ยก็มีการโหยหาความสงบสุขมีแสงแดดยามเช้าเห็นไหมครับ ลำแสงสาดส่องเข้ามาในทุ่งในฟาร์มนะครับ เลี้ยงวัวนมสวยมากเลย Sydney from the North Shore รูปนี้ก็มีชื่อเสียงอีกแล้วนะครับ เป็นรูป Curve of the Bridge นะ ก็คือสะพาน Harbour นั่นเองนะ นี่สวยงามมาก และแล้วผมก็เจอกับผลงานของซิดนีย์โนแลนนะฮะ นี่เลย อืม โอ้ขนลุกเลยอ่ะ คืออยากจะเจอแต่ไม่คิดว่าจะได้เจอนะเนี่ย อันนี้เป็นรูปของเน็ตเคลลี่นะครับ เขาก็จะวาดแบบเนี้ยส่วนซิดนีย์โนแลนเนี่ยจะวาดรูปเน็ตเคลลี่ และจะเป็นลักษณะอย่างเนี้ยครับ ใส่เกราะแล้วก็ใส่หัวที่เป็นเกราะนะ แล้วก็มีถือปืน ตอนนี้กำลังแอบ แอบตำรวจอยู่นะ ตำรวจก็อยู่ข้างนอกนะครับ เขาบอกว่าภาพเนี้ยจะเป็นภาพที่ให้อารมณ์แบบอึดอัดนะฮะ แต่ไม่รู้อึดอัดยังไงเหมือนกัน ยังมีอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นภาพแนว อ่า Expressionist นะฮะ ออกแนวลักษณะของนามธรรมนะฮะ เจออีกแล้ว นี่คืออีกรูปของซิดนีย์โนแลนนะครับ นี่ รูปเน็ตเคลลี่ ห้องนี้เป็นพระเอกเลยนะเนี่ย นั่งตั้งอยู่ตรงสวนเป็นพระเอกแล้วนะ เป็นเน็ตเคลลี่กำลังฝึกแม่นปืนนะ นี่เลย เดี๋ยวประวัติของเน็ตเคลลี่เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ภาพนี้เนี่ยวาดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะ อันนี้มีแสดงให้ดูเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวด้วยนะ วิดีโอสมัยก่อน ดีใจ เจอรูปวาดศิลปินที่อยากเห็นนะ นี่คือ Alice in Wonderland หรือเปล่า เนี่ยสองรูปเนี่ย เหมือน Alice in Wonderland เลย มีรูปนู้นมีกระต่ายด้วย รูปนี้น่าจะเข้าไปอยู่ในแดนมหัศจรรย์ละ ภาพนี้ชื่อว่า Group of Aboriginal People นะครับ วาดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ภาพนี้ก็มีชื่อเสียงนะครับ ชื่อว่าภาพ Evening Saint Kilda Road นะครับ วาดตอนช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะฮะ ก็เป็นภาพสีน้ำมันนะ แบบ Impressionist นะ แสดงถึงอารมณ์ของแสงนะผม สวยงามมาก มีทั้งภาพถ่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยมีการจัดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็มีพวกภาพวิดีโอต่างๆนะครับ บางอันก็เข้าไม่ถึงนะ พูดจริง อันนี้พระพุทธรูปจากเมืองไทยนะเนี่ย ปรางนาคปรกนะ สวยงามเลย ห้องนี้ก็มีแบบเป็นของเอเชียนะครับ ภาพนี้มีชื่อว่าภาพ Life of Buddha นะครับ ของคุณภาพตะวันสุวรรณกุฏนะ ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหมนะครับ เพราะว่าเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ โอ้นี่มีภาพไทยอยู่ใน Art Gallery ด้วยนะครับเนี่ย รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะ มีรูปเป็นลายไทยเลยนะครับ มีสัตว์ มีเกี่ยวกับไตรภูมิ นรก สวรรค์ โลกมนุษย์นะฮะเนี่ย สวยงามมากๆ School of Spoke เป็นรูปแบบญี่ปุ่นนะฮะ นี่น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ องค์นี้มาจากเนปาลนะครับผม เครื่องถ้วยชามเบญจรงค์นะครับ เบญจรงค์มาจากเมืองไทยนะ ภาพวาดเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้านะครับตรงนี้มันเป็นโซนศิลปะสมัยใหม่นะครับ ของศิลปินยุคใหม่ แสดงให้เห็นถึงโลกใหม่ที่ผ่านสงคราม สงครามทั้งนั้นเลย หลังจากที่กลับไปพักผ่อนนะฮะ ก็มาที่ห้าง Woolworths นะฮะ มาซื้อของกินซื้อของใช้ของกินเผื่อไว้พรุ่งนี้ อันนี้ไก่เป็นตัวก็สิบสามเหรียญนะฮะ แล้วก็มันมีไก่แบบเนี้ยแปดเหรียญ ก็เลยซื้อมาด้วย ไอ้นมนี้นี่สามเหรียญ เห็นลดราคา แซนด์วิชประมาณเจ็ดเหรียญแปดเหรียญนะฮะ มีขายพวกอาหารเอาไปเวฟกินได้นะ ตรงนี้ขายไข่ มีเนื้อสดด้วยตรงนี้ ผักผลไม้ต่างๆตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นผักนะ ตรงนี้กล้วยกิโลละห้าเหรียญ แอปเปิ้ลเยอะมากๆเลยฮะเนี่ยแอปเปิ้ลเยอะเลย น่ากินมากเลย แต่เมื่อกี้ซื้อกล้วยแล้ว แอปเปิ้ลหน้าตาน่ากินน่ากิน อ๋อ หลังจากที่ไป Woolworths แล้วใช่ไหมครับ ก็ซื้อของของกินต่างๆนานานะมากิน นมบ้างขนมบ้างไก่เนี่ย ก็เลยซื้อพวกนี้มากิน นี่เป็นเนยถั่ว นี่เนยถั่ว ซื้อขนมปัง แล้วก็ซื้อกาแฟ ก็ซื้อนม นม ก็มีคล้ายๆขนมเลบ้านเราอะเนาะแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศ ห้อง common ใน hotel นะครับ ตรงนั้นเป็นเคาน์เตอร์ reception โอเควันนี้ก็พักผ่อนละ เหนื่อยมากนะครับ น่ากินมาก
Once a jolly swagman camped by a billabong.